สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา Review IQ5.3 กันนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกล่อง IQ5.3 นะคะ ด้านข้างของกล่อง IQ5.3 นะคะ ส่วนด้านหลังของกล่อง IQ5.3 นะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะของสเปคเครื่องนะคะบอกไว้นะคะ อย่าง CPU นะคะเป็น Quad Core นะคะ 1.2 กิกนะคะ ROM 4 กิกนะคะ แล้วก็ RAM 1 กิกนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะเป็น Android 4.2 Jelly Bean นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้านะคะ 5 ล้าน กล้องหลัง 12 ล้านนะคะ และด้วยเทคโนโลยี BSI นะคะ สามารถถ่ายภาพในที่มืดได้ด้วยนะคะ และตัวนี้เลยรองรับ 2 ซิมนะคะ IQ 5.3 เราก็มาดูข้างในตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอ IQ 5.3 นะคะ ที่มีขนาดหน้าจอนะคะ ใหญ่ถึง 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกนะคะ แล้วก็แกะ ดูตัวเครื่องข้างในกันนะคะ แกะฝาหลังออกแล้วนะคะ เปิดฝาหลังออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอ sim i-mobile 3gx นะคะ อยู่ในช่องแรกนะคะ ที่แถมให้มาพร้อมกับตัวเครื่อง IQ 5.3 นะคะ เราก็ใส่ไปช่องซิมที่ 1 นะคะ เราก็มาดูภายในกล่องกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ก็เจอการ์ด sim i-mobile 3gx นะคะ แล้วก็เปิดดูกล่องข้างในนะคะ ภายในกล่องข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์ standard ทั่วๆไปนะคะ อันแรกที่เราเจอก็จะเป็น detail card นะคะ อันที่2นะคะก็คือซิลิโคนนะคะที่เขาแถมมาให้นะคะ แล้วก็หูฟังนะคะ แล้วก็อะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็สาย USB นะคะ แล้วนี่เลยแบตนะคะ IQ 5.3 นะคะ แล้วก็แกะแล้วก็ใส่ไปที่ตัวเครื่องเลยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาหลังนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็เปิดตัวเครื่องรอไว้เลยนะคะ ก็รอไว้นะคะ และนี่เลย อีกชิ้นหนึ่งที่แถมนะคะ ก็เป็นฟิล์มนะคะ ติดหน้าจอนะคะของ IQ 5.3 คู่มือการใช้งานนะคะ IQ 5.3 และอันสุดท้ายก็เป็นใบประกันนะคะ แล้วก็กลับมาดูตัว Detail Card นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับซิมที่แถมมาให้กับตัวเครื่อง IQ 5.3 นะคะ ฟรีซิม 3GS ในเครื่องนะคะ โทรฟรีสูงสุด 500 นาที เน็ตฟรีสูงสุด 500 เมกนะคะ ถึงเดือนมิถุนายน 57 นะคะ และโบนัสนะคะ ก็จะเข้าให้ทุกเดือนนะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ก็จะรับไปเลยโบนัส 50 เมก 50 นาทีนะคะ ตลอดจนถึงเดือนมิถุนายน 57 นะคะ และถ้าหากเพื่อนๆนะคะ เงินหมดนะคะ ก็สามารถเติมเงินนะคะ เพื่อรับสิทธิ์โทรถูกทุกเครือข่ายนะคะ นาทีละ 49 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และเล่นเน็ต 3G สุดคุ้มเมกละ 20 สตางค์นะคะ และส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ สามารถเติมได้ที่ 7-Eleven และห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ หรือ ช่องทางธนาคารที่อยู่ตรงนี้นะคะ และถ้าหากเพื่อนๆมีปัญหานะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ call center นะคะ หรือแอดไปได้ที่ Line ID นี้นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งก็เว็บไซต์นะคะ ที่อยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็อย่าลืมดู detail การนะคะแล้วก็มาดูกันที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เปิดค้างไว้นะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ IQ 5.3 นะคะ แล้วก็ปลดล็อกนะคะ ดูตรงสัญญาณเลยค่ะ สัญญาณของ sim i-mobile 3gx นะคะ เราก็มาดูความเร็วของตัวเครื่องนะคะ ความเร็วของตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะคะ และเราก็ลองมาดูความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มี sim i-mobile 3gx นะคะ อยู่ในเครื่องนะคะ ก็ดาวน์โหลด Google นะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 2 วินาทีนะคะ เราก็ลอง search ไปคำว่า i-mobile 3gx นะคะ แล้วก็เราก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ การดาวน์โหลดนะคะ ไม่ถึง 2 วินาทีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมกละ 20 สตางค์นะคะสำหรับว่าถูกมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เช็คการโทรนะคะ กดไปที่ดอกจัน 153 ดอกจัน 2 นะคะ แล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คยอด Data นะคะ ที่เขาแถมมาให้ ถ้าเช็คได้ก็สามารถโทรออกได้นะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ลองเช็คดอกจัน 153 ดอกจัน 9 กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะคะ อันนี้ก็เป็นเช็คยอดโทรฟรีนะคะ ที่เขามีให้ขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าโทรออกได้นะคะ และยอดก็เขาก็เข้าให้จริงๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมา Review IQ 5.3 นะคะ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ